ที่ทำการอำเภอวังโป่งให้ความสำคัญกับการให้บริการประชาชน มีขั้นตอนการทำงานที่สะดวกรวดเร็ว มีการพัฒนาและยกระดับการให้บริการทุกมิติ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ
วันนี้มาทำทะเบียนบ้านใหม่ค่ะ เจ้าหน้าที่บริการดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
มาถ่ายบัตรประชาชนค่ะ เนื่องจากบัตรประชาชนหมดอายุ เจ้าหน้าที่ให้บริการดีมากและรวดเร็วด้วยค่ะ
การดำเนินงานของภาครัฐในการบริการประชาชนอันเป็นหัวใจหลักของการขับเคลื่อนการเชื่อมต่อทุกภาคส่วนเข้าด้วยกัน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงมุ่งมั่นพัฒนา การดำเนินงานการให้บริการประชาชน ภายใต้อำนวยการของนายพิทยาดวงพัตตา นายอำเภอวังโป่ง
ที่ทำการปกครองอำเภอวังโป่งเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจสำคัญในการให้บริการประชาชนในทุกช่วงวัย โดยเป็นหน่วยให้บริการ Service Unit ที่เป็นศูนย์กลางในการดำเนินงานบริการของหน่วยงานภาครัฐ ไปสู่พี่น้องประชาชน เราได้ดำเนินการปรับปรุงทั้งในสถานที่กระบวนการทำงาน และบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน นอกจากนี้เรายังนำเอาเทคโนโลยีทันสมัย มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชน เพื่อพัฒนายกระดับมาตรฐานการบริการที่รวดเร็ว สะดวก เข้าถึงง่าย ตอบสนองความต้องการของประชาชนในรูปแบบ One Stop Service เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความพึงพอใจและมีความสุขกับการใช้บริการและกลับมาใช้บริการอีกครั้งครับ
ที่ทำการปกครองอำเภอวังโป่งมีการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงอย่างสะดวก รวมไปถึงรถยนต์ส่วนตัวซึ่งทางเราได้มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้อย่างกว้างขวาง และได้มีการออกแบบสถานที่เพื่อรองรับการบริการแก่บุคคลพิเศษ มีรถเข็นไว้สำหรับการให้บริการสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ มีทางลาดสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุ มีจุดบริการกล่องพยาบาล เครื่องกระตุ้นหัวใจหากเกิดเหตุฉุกเฉิน มีถังดับเพลิง มีห้องน้ำที่สะอาดปลอดภัย และมีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีปุ่มสัญญาณแจ้งขอความช่วยเหลือสำหรับผู้พิการ มีการจัดมุมพักคอยในอาคารสำหรับประชาชนให้มีความสะดวกสบาย มีการจัดสถานที่พักคอยภายนอกอาคารสำหรับประชาชนอย่างเพียงพอ จัดให้มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกในจุดคัดกรองเอกสารและระบบคิว เพื่อให้บริการอย่างทั่วถึง รวดเร็ว และเป็นธรรม มีแสงสว่างเพียงพอตามมาตรฐาน มีการออกแบบในจุดที่สำคัญหรืออันตราย สามารถมองเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากล มีการออกแบบอาคารสถานที่ตามแบบอารยสถาปัตย์ที่คำนึงถึงผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ มีป้ายหรือสัญญาณบอกทิศทาง หรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดใช้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการกำหนดป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรติดต่อ แสดงให้ผู้รับบริการเห็นบริเวณจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีจุดประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ และสำรวจความต้องการของผู้รับบริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวก ที่ทำการปกครองอำเภอวังโป่งยังให้ความสำคัญในด้านสิ่งแวดล้อม เน้นการมีส่วนร่วมของพนักงาน และผู้รับบริการ มีกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริม และสนับสนุน สร้างจิตสำนึก และแนวคิดการลดขยะให้เป็นศูนย์ Zero Waste มีการดำเนินการคัดแยกขยะที่ใช้เพียงด้านเดียว และไม่ใช้แล้ว เพื่อนำกลับมาใช้ซ้ำในการพิมพ์เอกสาร มีการใช้เอกสารการประชุมแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อลดการใช้กระดาษ รวมถึงการเผยแพร่หนังสือทางราชการข้อสั่งการต่างๆ เพื่อที่ลดการใช้กระดาษและเอกสารที่มีจำนวนหลายๆแผ่น โดยทางที่ทำการปกครองอำเภอวังโป่งจะมีการสแกนเอกสารอัปโหลดไว้ในช่องทางออนไลน์ Google Drive เพื่อที่จะนำมาสร้างเป็น QR Code เพื่อการลดใช้กระดาษอีกช่องทางหนึ่งด้วย มีการจัดทำโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน โดยเชิญชวนเจ้าหน้าที่นำเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหารลงในถังขยะเปียก รวมถึงมีการรวบรวมปฏิทินตั้งโต๊ะที่ใช้แล้ว เพื่อที่จะได้รวบรวมส่งมอบให้มูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยเป็นสื่ออักษรเบรลส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน ด้วยการลดการใช้พลังงานในสำนักงาน โดยปฏิบัติตามนโยบายของกรมการปกครอง จัดทำประกาศรณรงค์ประหยัดพลังงาน ลดการใช้พลังงานในหน่วยงาน โดยกำหนดให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าว ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนด้วยการตั้งโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ทำให้ค่าไฟของที่ทำการปกครองอำเภอวังโป่งลดลง มีการเพิ่มช่องทางการรับรู้ข่าวสาร การให้บริการเช่น Line Official Facebook อีเมล มีมุมบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ โดยการบริการคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตสำหรับสืบค้นข้อมูลข่าวสารต่างๆ นอกเหนือจากนี้ยังมี QR Code ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเว็บไซต์ของหน่วยงาน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงเองได้อีกด้วย มีการบริการณศูนย์ราชการสะดวกควบคุมประเภทงานดังนี้ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงานให้บริการเกี่ยวกับงานทะเบียน และบัตรประจำตัวประชาชน งานอนุญาตทางปกครอง งานสำนักงานอำเภอ ศูนย์ดำรงธรรม และงานความมั่นคง งานบริการอื่นๆ เกี่ยวกับนโยบายของกรมการปกครอง เช่น การจัดระเบียบสังคม การปราบปรามผู้มีอิทธิพล งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ ทุกหน่วยงานมีช่องทางสำหรับการรับเรื่องร้องทุกข์ผ่านทางศูนย์ดำรงธรรม ช่องทางออนไลน์ เว็บไซต์ อำเภอ.com Google Review Facebook Line Official Account และอีเมล มีการซักซ้อมเหตุแผ่นดินไหว มีการทำ MOU ระหว่างหน่วยงานเพื่อเป็นสถานที่ทดแทนในการให้บริการประชาชนเวลาเกิดเหตุดังกล่าว มีการติดตั้งถังเคมีดับเพลิงตามจุดต่างๆภายในอาคารสำนักงาน มีระบบแจ้งเตือนและติดตามผู้รับบริการเช่น ส่งหนังสือแจ้งเตือนต่อการใบอนุญาตต่างๆ การประชาสัมพันธ์ผ่านการประชุม หรือการประสานงานผ่านกลุ่มไลน์กำนันผู้ใหญ่บ้าน กรณีเกิดปัญหามีการจัดชุดเฉพาะกิจ Mobile Unit จัดให้มีการทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่ ลงพื้นที่แก้ปัญหาตามความเหมาะสม เป็นการอำนวยความสะดวกต่อผู้รับบริการ มีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน ระบบการเรียนรู้งานแบบพี่สอนน้อง สนับสนุนให้บุคลากรเข้าอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ มีการบูรณาการระหว่างหน่วยงาน ภาครัฐ มีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลประชาชนกับส่วนราชการ และหน่วยงานเอกชน มีการปรับปรุงพัฒนามาตรฐานและผู้รับผิดชอบในการรักษาระบบ call center เพื่อพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง มีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ รับโทรศัพท์ และกำหนดเจ้าหน้าที่ให้บริการช่องทางออนไลน์สำหรับการตอบผู้รับบริการ ส่งเสริมเพิ่มศักยภาพ และทักษะการปฏิบัติงานให้มีความทันสมัย รวมทั้งมีการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการบริหารความต่อเนื่องของที่ทำการปกครองอำเภอวังโป่ง BCP ให้กับเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการให้บริการของหน่วยงาน ผ่านการประชุมการจัดทำแผน ให้ความสัมพันธ์แก่บุคลากรที่ปฏิบัติงาน เช่น รางวัลแก่เจ้าหน้าที่ที่มีผลงานดีเด่น มอบของรางวัลให้เนื่องในวันเกิด สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่มีทักษะ การให้บริการ สามารถตอบคำถามแก้ไข และรับมือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีการสื่อสารและช่วยเหลือผู้รับบริการด้วยไมตรีจิต เพื่อสร้างความประทับใจแก่ผู้รับบริการ มีการนำข้อมูลจากระบบ eDOPA License มาพัฒนาการให้บริการ การวางแผนแจ้งเตือนการต่ออายุ การอนุมัติ การอนุญาตทางปกครอง นำระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อบริหารงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน และฐานข้อมูลการอนุญาตทางปกครอง มาใช้ในการควบคุมดูแล รักษาความสงบเรียบร้อยภายในพื้นที่ ที่ทำการปกครองอำเภอวังโป่ง เป็นหน่วยงานที่มีผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐของอำเภอระดับ AA อีกทั้งรางวัลดีเด่นด้านการดำเนินงานต่างๆ และผลงานของอำเภอ ในงานกาชาดของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ทำการปกครองอำเภอวังโป่ง ได้รับมอบใบประกาศอำเภอที่มีจำนวนบัตรเสียในจังหวัดน้อยที่สุดลำดับที่ 2 จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ เราได้นำข้อมูลการดำเนินงานและความต้องการของประชาชน มาเพื่อวิเคราะห์และพัฒนาออกแบบ ระบบการให้บริการผ่านกระบวนการคิด การแก้ไขปัญหา ให้ตอบสนองกับประชาชน มีความมุ่งมั่นในการพัฒนารูปแบบการให้บริการที่เน้นความสะดวก รวดเร็ว โปร่งใส เป็นธรรม และเข้าถึงง่าย โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางของการบริการอย่างแท้จริง อันสอดคล้องกับค่านิยมอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข มีบุคลากรที่พร้อมปฏิบัติงานตลอดเวลา เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป